สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี อ่า ของดีมาแนะนำแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญ ช้างสามเศียรนะครับ เป็นขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เป็นเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับ เป็นเหรียญที่ หาชมยากนะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับ เหรียญนี้ ก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เป็นลักษณะ ของเหรียญที่ เสียนกลับนะครับ เป็นลักษณะเสียนกลับ ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆนะครับ และก็ พบเห็นน้อยมากนะครับ มีการสร้างออกมา น้อย แล้วก็ ยังไม่เคยเห็นมีนะครับ ยังไม่เคยเห็นมีใครนะครับ ที่จะมีแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมเก็บสะสมมานะครับ เป็น บุญตาอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับชม แล้วก็เป็นบุญตาที่ได้สะสมนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงาม เป็นเหรียญเนื้อเงินกับเนื้อทองนะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาสร้างเป็นที่ระลึกในโอกาสใด แต่ว่า ทั้งสองเหรียญนะครับ มีความคมชัดสวยงาม แล้วก็ ไม่ได้บวมนะครับ ไม่ได้บวม เป็นเหรียญที่สวยงามจริงๆครับ เหรียญผมเก็บไว้ นานแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เอามา ล้างสไลด์แล้วก็แลดูจะเงาๆนิดนึง ทั้งสองเหรียญก็เป็นเหรียญที่เหมือนกันนะครับ มีขนาดเท่ากัน และก็มีความสวยงาม ครับ ภาษาอังกฤษชัดเจนครับ ภาษาอังกฤษชัดเจน นะครับ และดูเครื่องหมายบนบ่านะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่เบลอนะครับ ไม่เบลอนะครับ พื้นผิวตัวหนังสือนะครับ เป็น ไม่ได้เรียบนะครับ ไม่ได้เรียบมันนะครับ ตัวหนังสือจะเหมือนกับ อ่า เป็นทรายๆนะครับ แล้วก็พื้นผิวของเหรียญ แล้วก็ ลักษณะของเหรียญสวยงาม มากๆครับผม สวยงามมากๆ ทั้งสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่มีขนาดเท่ากันนะครับ มีความสวยงามมากครับ ครับ ตัวภาษาอังกฤษชัดเจนนะครับ ทั้งสองเหรียญภาษาอังกฤษชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ เอ่อ งดงามจริงๆครับ งดงามจริงๆ ก็เป็นมันสะท้อนนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย เอ่อ แล้วก็ตัว ตัวหนังสือนะครับ เหมือนจะเป็น เอ่อ เป็นผิวที่ เอ่อ ไม่ได้เรียบมันนะครับ จะลักษณะมีความเป็นผิวแบบว่ากัดทรายหรือยิงทรายนะครับ พื้นผิวตัวหนังสือ แล้วก็ดู เอ่อ เครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายยศบนบ่านะครับ มีความสวยงามชัดเจนนะครับ มีความสวยงามชัดเจน อันนี้เป็นเหรียญที่มาคู่กันนะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาสร้างเป็นที่ระลึก หรือว่าสร้างมาเพื่อไว้ใช้นะครับ เพราะว่าตอนที่สร้างเหรียญออกมา จะเป็นเหรียญขนาด ห้า เซนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ยังไม่ทันมีการนำมาใช้งานจริงก็ เอ่อ ยกเลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ผมไม่ ไม่เชื่อว่าจะเป็นการสร้างมาเพื่อไว้ใช้นะครับ น่าจะเป็นที่ระลึกอะไรสักอย่างหนึ่ง สวยงามนะครับ แล้วก็ผิวหน้าของเหรียญก็เหมือนกับว่าเขาเคลือบ เคลือบ อ่า ฟิล์มบางๆหรืออะไรนะครับ ผมก็ เอ่อ ไปล้างมารู้สึกว่าจะ ออกจะฟิล์มเคลือบบางๆก็รู้สึกว่าจะ เอ่อ หลุดออกไปเล็กน้อยนะครับ จับดูลักษณะเหมือนผิวมีการเคลือบนะครับแต่สีเป็นเหรียญทองนะครับ สีเป็นเหรียญทอง สวยงามครับ สีเป็นเหรียญทองสวยงาม ทั้งสองเหรียญนะครับ